อธิฐานเป็นคำรรอธิษฐานที่ให้เขาเรียบเรียงไว้เป็นคำอธิษฐานและคำนี่คำดีๆนันนะตั้งใจพันเตพระกรวาข้าในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เจริญข้าพระพุทธเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตใดองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า กายกรรมวัจีกรรมมนโนกรรมที่ข้าพระพุทธเจ้าที่เคยร่วมเกินพระรัตนตรยัยท่านโดยเจตนาไม่เจตนารู้เท่าไม่ถึงการหรือไม่รู้ก็ตามอาผุ้ิจจ้าได้สำนึกในความผิดของตนจึงของมาโทษต่อพระรัตนตรยัย ณโอกาสนี้ขอพระนัตนตรัยโปรดรับการชำระโทษของข้าพระพุทธเจ้าและโปรดให้อภัยพระโหสิกรรมยกโทษให้ข้าพระพุทธเจ้าในกรรมทั้งปวงที่ได้ล่วงเกินขอฝากทั้งปวงจงหมดสิ้นไปขอจะดีมีโทษภัยใดๆแก่ข้าพระพุทธเจ้าเลย นับตั้งแต่ปัจจุบันสำหรับภัยที่ประสบอยู่คอ้อยสุดสิ้นลงและให้ผ่านพ้นไปโดยเร็วพระธรรมไอเป็นเครื่องนำออกมีอยู่แล้วในโลกแต่ไม่ใช่สิ่งที่สัตว์ทั้งหลายจะเข้าถึงได้รู้เห็นได้มีเพียงพระมหาสัตว์ผู้มีปณิธานอันยิ่งใหญ่ ประสองคจะรื้อขนสัตว์ให้พ้นจากสังสารวัตอันกันดานทรงสังส่งสมอบรมบุญบรารมีมาเป็นเอเนกอนันตชาติจนครบสามสิบทัศมีพระปัญญาบรารมีอันคงกล้าสามารถห้ามหันกิเลสเป็นสมุทเฉตประหารตัดสรุธทัง จะทำพระองค์ให้บริสุทธิ์หลุดพ้นจากการครอบงำของอวิชชาทรงอยู่เหนือกว่าโลกเหนือกว่าสมมุติทั้งปวงเมื่อทรงเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วพ้นแล้วก็ไปหลีกเล่นไปเสวยี่พุติสุขแต่เพียงลับพังพระองค์เดียวทรงมีความกรุณาเอ็นดูต่อสัตว์โลก ในทรงนำพระธรรมที่ตตัสรุมาเผยแพร่ให้สัตว์ที่มีทุลีในดวงตาร้อยไว้นำไปปฏิบัติและจะ็กตัสรุทำตามพระสงฆ์ผู้เป็นสาวกแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพยานในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าปฏิบัติตามได้จริง มีผลประเสริฐจริงเป็นผู้สื่อต่อพระาศาสนาพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะเป็นรัตนะที่มีมีรัตนะใดในโลกจะเทียบเทียมได้พระพุทธประธรรมประสงค์เป็นที่พึ่งที่แท้จริงอันจะนำพาพ้นให้สัตว์้นจากสังสารวัฏ เจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานและลึกถึงบุญบาร,รมีที่ได้สะสมอบรมมาตั้งแต่อดีตชาติมาถึงชาติปัจจุบันขอบุญบาร,รมีของข้าพระพุทธเจ้าจงรวมตัวให้เกิดเป็นแสงสว่างเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอแสงสว่างแห่งบุญบรารมีของข้าพ,พุทธเจ้าจงไปรวมกระแสงสว่างแห่งพระไตรัตน์พุทธรัตนะธรรมรัตนะและสาฆรัตนะที่รวมบุญบรารมีของสมเด็จพระชินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตั้งแต่สมเด็จพระเจ้าองค์ปฐม รบรมาจากักรพรรดิพุทธมหาราชาซึ่งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์แรกจนถึงสมเด็จพระศรีสกยะมุดีสมณโคดมสัมมาสัพพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันขอบารมีพระธรรมพระปัเจกับพุทธเจ้าทุกๆพระองค์บ,บุญบารมี พระอริยสงฆ์หลายพระฉับพนรังสีวิมานแก้วพระพุทธเจ้าวิมานแก้วพระธรรมเจ้าวิมานแก้วพระปัจเจกพุทธเจ้าวิมานแก้วพระสัจเจ้า,ากจจาำลังมหาจักรพรรดิพลังแห่งสุญญาตาพระพุทธอาวุธพระจักรแก้วตรีเพชรพระขันแก้ว สังแก้วและกัฐาแก้วอาจเป็นพลังแห่งวิมุตติหรือพระนิพพานเป็นทันมาวุธซึ่งพร้อมไปด้วยบุญบารมีแห่งพระบรมโพธิสัตว์และมหาโพธิสัตว์ทั้งหลายมีพภะศีรยาเมตรไรพระบรมโพธิสัตว์เป็นประธานพระรามพระเจ้าโคศลพระยาม,มาราธิราช อสุรินทราหูโสนภา,าสุภาพานโตทยภาชาณราชิริงชาณบาเลลพระอนาคตกตวงที่จะตัดสรุปเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ถัดไปพระแม่กวนอิมพระอวโลกิเตสวนมหาโพธิสัสตร์มหาเทพู้ปรา,ารานพุทธภูมิ ได้แก่พระพรหมพระนารายพระศิวะหลวงพุทธทวดหลวงพดูสมเด็จพุทธาจารย์โตหรวงมลังศีหลวงพ่อานและอาจารย์ทั้งหลายแสงแห่งพระไตรรัตน์ได้โปรดแผ่รัศมีเป็นทุกสากลจักรวาลและอนันตจักรวาลให้ถึงท่วน ทุกมวลสัตว์ขอยฆ้าพระพุทธเจ้าที่ถึงแสงแห่งพระไตรรัตน์นี้ขอแสงแห่งพระไตรรัตน์โปรดแผ่รัศมีครอบครุงกายของข้าพระพุทธเจ้าเข้าสู่ภายในกายของข้าพระพุทธเจ้าโดยผ่านกลางตะมองเคลื่อนไปทุกอวัยวะน้อยใหญ่ ของข้าพระพุทธเจ้าได้โปรดชัจัดปัดเปา่าโรคภัยอันตรายอุปัทวะนิมิตลางร้ายสิ่งอวมงคลเสียอย่างไรให้ปลอดพ้นจากกายของข้าพระพุทธเจ้าขอพระรันตนยาที่ปได้โปรดอภิบาลร,รักษาข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ตลอดการทุกเมือ่อขอแสงแห่งพระไตรัิฎกชำระล้างธาตขันธ์ขอ,องข้าพระพุทธเจ้าเพื่อไม่เป็นแหล่งที่ปมโลกภัยอันร้ายแรงใดๆแสงแห่งพระไตรัิฎกโปรแผรัศมีไปถึงปิดามาดาขอ,องข้าพระพุทธเจ้าญาติทั้งหลายรูอุปชาอาจารย์ ผู้มีพระคุณบิดสหายทั้งหลายผู้เป็นที่รักผู้นบนเพนบารมีติดตามข้าพุทธเจ้าผู้มีความเกี่ยวเนื่องกับข้าพ,พุทธเจ้าสัมพษษั์ทั้งหลายเจ้าก,กังในเวนพิยายมาราในาานิริยบาลพระภูมิเจ้าที่จะปรุงพานีแม่พระธณีแม่พระคุงคา พระเพลิงพระพายพระแม่ภูโสกเทพยาดาที่รักษาพระพุทธเจ้าท้าจะตุลูก,กบาลทั้งสี่ชั้นจาตุมหาราชิกาเบื่องบนจนถึงชั้นมหาพรหมเบื้องล่างท่านจะชั้นนเวจีจนถึงมนุษยโลกโดยรอบสุดขอบจักะวาลและอันานจักรวาล ไว้ถึงซึ่งแสงแห่งพระไตรปิฎกได้รับพลังบุญบาร,รมีแห่งพระรัตนตรัยโดยทั่วกันขอให้ท่านทั้งหลายปูทนาแสงแห่งพระไตรปิน้อมน,นำแสงและพระรัตนตยาที่คุณเข้าสู่ตนท่านที่ต้องทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านที่ได้สศกอยู่แล้วขอให้สุขจริงๆขึ้นไป ขอความปราถนาที่ดีงามจงสำเร็จขอแสงแห่งพระไตรติร์ติดตรึงทวพันท่านไปทุกชาติพบคอยอภิบารักษาให้ท่านอยู่ในทางที่ชอบกรอบแห่งพระสัจธ,ธรรมมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดการทุกเมื่อไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว ขอพลังแห่งวิมุตติจงฝังแน่นในนิสัยในสันดาคอยกระตุ้นเตือนให้ท่านเป็นผู้ยินดีในธรรมปราถนาปฏิพานผู้บําเพ็ญตนให้ถึงปฏิพานคอยท่านทั้งหลายจะเดินในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปและขอให้บรรลุประนิพพานทุกท่านขอแสงแห่งพระไตรักษ์พระรัตตญาทิคุณ ลงโปรแผรภพศารไปครอบคลุมค้ำชูอุดหนุนประเทศไทยระพศาสนาพระมหากศัตร์พระราชวงศ์ท่านผู้ทรงคุณทั้งหลายวีรชนทั้งหลายหน้าท่านทั้งหลายผู้สร้างประโยชน์กับประเทศชาติระพศาสนาพระมหากศัตร์และสร้างความผาสุกร่มเย็นให้อาณาประชาราษ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันตลอดจนาชาวไทยทั้งหลายที่ล่วงรับไปแล้วและยังมีชีวิตอยู่ขอพระรัตนตยานุภาพจงช่วยขัดเกลาบ่มเพราะนิสัยให้ข้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีจิตตรงมีสติปัญญามีความเพียรเป็นเลิศขอความชั่วช้า จะหมดสิ้นไปอย่างสันดานขอให้พระพุทธเจ้าเป็นตัดสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าทุกองค์หนึ่งในอนาคตถ้าแม้ได้ไม่สามารถจะสําสเร็จได้หรือไม่สามารถจะเข้าถึงปฏิภาณในชาตินี้ขึ้นชื่อว่าความขัดข้องใดๆขออย่าพึงปรากฏบังเกิด กับข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยเทินพุทธังอนิถามิธรรมังอนิธามิสังฆังอนิธามิพุทธังอนันตังธรรมังจัตวาลังสังฆังนิพพานปัจยโยโหโตพุทธสังวิหารังปุญญวะธามิข้าพระพุทธเจ้าขอ,อาราธนา พระบารมีแห่งลบเดปรปชินสีศาสดาสัมมาสัพพุทเจ้าทุกทุกพระองค์บารมีแห่งพระธรรมเจ้าแห่งแปดปืนสี่พันพระธรรมขันธ์พระปัจเจกระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์พระบารมีแห่งพระสังฆเจ้าทุกพระองค์จงมาสถิตในจิตใจ,ใจและในสกลกาย ขอข้าพระพุทธเจ้าขอให้จิตและกายของข้าพุทธเจ้าเป็นวิหารที่สถิตของพระพุทธบาร,รมีพระธรรมบารมีและพระสังคบารมีอันไม่มีประมาณขอแสงแห่งระไตรรัตนมาประกวดเเกิดในสกลกายของข้าพุทธเจ้าขอให้เป็นสัพพตรงคนสวัสดิรักษา และข้าพุทธเจ้าอยู่ในขอบเขตของพระนรตะไตตลอดการทุกเมื่อขจัดปัดเป่าโรคภัยอันตรายอุปเววนิมิตลางรายสิง่งอภปบงคลน้งพวงวัพพมงคลสวัสดิรักษาอันเกิดจากพระรัตนาที่ยาคุณโยงเผยแผ่ไปยังชนผู้เป็นที่รัก มีวิามานดาอุบาาจารย์เป็นต้นเพื่อเป็นสัพพมงคลเป็นสวัสดิรักษาแก่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นตลอดไปขอให้ข้าพุทธเจา้าได้สำเร็จประโยชน์ตนสร้างประโยชน์แก่ชนผู้เป็นที่รักแก่ประเทศชาติศาสนาพระมหาศาสตร์ชนชาวไทยทั้งหลาย ตลอดจนสรรพสัพตว์ทั้งหลายพุทธังพุทธทางอธิษฐานิธรัมางอธิษฐานิสางทังอธิษฐานิพุทธทางอโบสิกรรมธัมมัางอาบสิกรรมสางทางอาโบสิกรรมข้าพระพุทธเจ้าขอขมาพระรัตนตรยัยซึ่งข้าพระพุทธเจ้าปิามารดาญาทั้งหลายผู้อุปชาอาจารย์ ผู้มีพระคุณมิตรสหายผู้เป็นที่รักตลอดจนสัมพัสสัต์ทั้งหลายที่ได้ร่วงเตินด้วยกายวาจาใจด้วยเจตนาดู้ไม่กระาากขอได้รับการขมาโทษจากข้าพุทธเจา้าและโปรดให้อภัยอาหุธสิกรรมยกโทษให้กับข้าพุทธเจ้าทั้งหลายขอปรับปราบทั้งปวง จงหมดสิ้นไปคงจะได้มีเวภัยใดๆเกิดขึ้นกับข้าพุทธิเจ้าทั้งหลายอีกเลยที่ประสบอยู่ขอยผ่านพ้นไปเร็วๆันข้าพุทธิเจ้าของก็มาโทษเจ้ากรรมในเวททั้งหลายผู้ซึ่งฆ่าพุทธิเจ้าตลอดปิาดามารดาญาติมิสนิทมิสหายผู้เป็นที่รักในล่วงเกินกระทำความผิด ในเวรได้ถึงได้โมทนาแสงแห่งพระไตรรัตขอพระัฒน,นายุภาพจงอำนวยให้เจ้ากัรมในเวรผู้ยินดีในอภัยทานคนที่ฆ่าพิจ้าทั้งหลายขอเพนุทิกุศลให้และให้อภัยอโูสิกรรมยกโทษให้ฆ่าพิจ้าทั้งหลายขอป่าทั้งปวงจงหมดสิ้นไปขอให้ยุติ การผูกเวรระหว่างกันขอจอะได้มีเวรภัยใดๆเกิดขึ้นแก่ข้าพุทธิจ้าทั้งหลายอีกเลยที่ประสบอยู่ขอให้ผ่านพ้นด้วยบารมีแห่งแสงพระไตรรัตน์ที่แผ่รัศมีไปทั่วสังกัลจัก,กรวาลอนัอนตจัก,กรวาลข้าพุทธิจ้าทั้งหลายได้โปรดขจัดขวัญขจัดความหยาบช้าในนิสัยสันดาน ให้เป็นผู้ที่มีจิตระเกียดสำรวมระวังกายวาจาใจไม่ล่วงละเมิดท่านผู้ใดเพราะท่านทั้งหลายจะเป็นผู้ไม่มีเบญมีภัยกับท่านผู้หนึ่งผู้ใดเลยก็เป็นเจ้าขอตั้งจิตอโหสิกรรมให้ท่านทั้งหลายอย่าจะมีเบญมีภัยเลยพุทธทางสะดอกคราะหธรรมัางสะดอกคราะห์สังฆทางสะดอกคระห์พุทธทางต่อชะตา ัำบังต่อชะตาสังทังต่อชะตาคุณทางรับโชคทำบังรับโชคสั่งทังรับโชคขอให้ประเทศไทยและชนชาวไทยพ้นจากวิกฤตไปด้วยดีขอให้ได้ผู้ที่บริหารที่ทรงธรรมมุ่งประโยชน์กระส่วนรวมร้อยประเทศไทยกลับสู่ความสงบสบุขและขอให้ประเทศไทยจเจริญด้วยธรรมเจริญในธรรม ประเทศไทยเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธศาสนาจนครบห้าพันพรวันษาให้ชาวไทยฝักไฟในทรงใครจากความโลภโกรธหลงคืนสู่ความปลองดองล,ลึกถึงกันใน,นานะเพื่อนรวมชาติเพราะความแตกแยกแบ่งฝ่ายจงหมดไป ิทธามิธำบังอิทธามิสังคังอิทธามิธนะทรงพาโพทรงดินพุทธทรงสายสินทาทรงมหาสมุทรยักษ์สมถะได้เคลื่อนโมทระทุกครองตาสูนหายะละลายหายดูดหมดพุทธายักษ์ปัญจมาเีชิโนนาโูปโตสัมภูติพุทธังบังเกตุจินการประกาศเสติธรรมจักกังมาวัตยีเอเตนะสัจจวัชนะโหตุเมโหตุเตชยมัทลังสเพพุทธาสเพธมามาสเพสังคาวับรัปตาป็นเจกาตระยังเวลังอรหันตานัง เจเตเชระรักขังพันธามิสัพปโสอาสาธุสังครังสมเด็จอินขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ